หึ อยากลงจากรถได้ทีนี่หากบ่ปล่อย แถวนี้ใกล้ถนนเกินไป ถ้าแม่หยาดน้ำอยู่ แม่หยาดน้ำอยู่หั่นนั่นแม่บ่ได้ไปไส ใส่บาตรแล้วคุณพระก็ย่างเข้าวัด นี่วัดได้น่ะทางหน้านี่คือวัดเลย ข้ามถนนไปก็เป็นวัดแล้วนั่นน่ะ จะไปวัดเหรอหึ กินข้าววัดบ่มื้อนี้จะกินข้าววัดบ่หึไปขอข้าวหลวงปู่กินบ่เบิ่ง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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือโชว์หน่อยขอมือโชว์หน่อยบ่มีดอกขอหยังก็บ่ได้นี่ ฮะเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้อนี่นะฮะ หึ อืม แต่ขอข้าวน่ะกินเป็นขอข้าวน่ะเก่ง อ้าวอ้าวอ้าว อืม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  อืมอืม ไหน เบิ่งหน้าเบิ่งตาหึ หืมหืมหืมจะสั่ง